สวัสดีครับพี่น้องครับแฟนคลับสุขุสุขคนครับ เตยล่าหัวเต้นแล้วครับพี่น้องอยู่ที่อำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬครับพี่น้อง เออ เมื่อนี้เขาก็จะไปทำการแสดงต่อที่อำเภอ ส่องดาวจังหวัด สกลนครเด้อพี่น้องเด้อนะครับเข้ามาเบิ่งบรรยากาศครับว่ามันเป็น ไปแบบไหนเนี่ยลูกน้องผมเป็นยังไงเนี่ยครับไปเบิ่งกันครับ ทีมงานห้องกะ กำลัง ขนของแล้วครับ เพื่อที่ จะเดินทางไปต่อนะครับพี่น้องเพื่อที่จะเดินทางไปต่อ อยู่ที่พุ่นละครับพี่น้อง เมื่อนี้ไป อำเภอสองดาวนะครับ จังหวัด สกลนครครับพี่น้องครับ ทีมคอนวอยทีมรถตู้นะครับทีมคอนวอยทีมรถตู้ ทีมจากอะไรยังก็จะพร้อมแล้วครับใส่เวลาเก็บก็สิประมาณ สองถึงสามชั่วโมงครับพี่น้อง มาเบิ่งชีวิตของ ทีมคอนวอยเฮาครับต้องสอบถามเบิ่ง พระเอกหนุ่ม นี่ครับ พระเอกหนุ่มยุทธพงศ์ นะครับ บักลานอนอยู่ไสในลูกบักลานอนอยู่ไส
นอนอยู่นี่แหละครับเทิงรถนี่แหละเทิงนี่แหละ
นอนอยู่นี่เทิงรถบ่
หนาวว่าซั่น
อ่าพอถามมันนึง เป็นคอนวอยนี่เป็นศิลปินที่มา มาจากปีแล้วลูก
มา หลายปีแล้วครับ
ตั้งตั้งแต่อายุเท่าไหร่ ตั้งแต่อายุเท่าไหร่
ประมาณสิบสิบเจ็ดสิบแปดครับ
นะ
สิบเจ็ดสิบแปด
เอ่อตั้งแต่อายุสิบว่าแม่นนะเพราะว่าบางลาต้อง เป็นตั้งแต่อายุสิบสองพูนแล้วออกปหกพูนแล้ว ประมาณประมาณออกมาสามมันวะ
สิแม่นอยู่ครับ ครับ
นี่เราเราอยู่ พ่อกับแม่เราก็เป็นหมอลำเนี่ยพี่น้องพ่อกับแม่เราก็เป็นหมอลำ ลุงยุทธพงศ์ตระกูลหมอลำนะครับ เนาะเราเนาะ
ครับ
เอ่อลุงยุทธพงศ์ครับทีม อ่า control เครื่องเสียงนะครับพี่น้อง มาพอกับอีกคนหนึ่งครับ เบื้องหลังของแท้จริงครับพ่อแสนครับ
ครับสวัสดีครับ
พ่อแสนคิดฮอดบ้านบ่ครับ
กะ บ่คิดดอกฮอดบ้าน
<laughs> พ่ออยู่นี่มวน <laughs>
อยู่นี่ม่วนอยู่ ม่วนอยู่นี่ม่วนอยู่
พ่อแดง คิดฮอดบ้านบ่
ครับ
เออ เนี่ยคิดฮอดหลานคิดฮอดบุฟเฟ่ต์เนี่ยบุฟเฟ่ต์ไปนอนอยู่บ้านเนี่ยบุฟเฟ่ต์
นี่ไปนอนที่บ้าน พี่ล็อก
<laughs> บุฟเฟ่ต์ บุฟเฟ่ต์ไปนอนอยู่บ้านเนี่ยบุฟเฟ่ต์ ย่างไปทั้งพี่ มาพี่จังหวัดมาถ่ายจังหวัดนะ นี่ คอนโทรลไฟนะครับมันขึ้นในยางแจกขนมครับผม หามเอิ้นกับพ่อท่านครับผมบ่หลับบ่นอน
มือกลองหลายคนนี่มันขึ้นเนี่ย
ทีมสังกะสีไปใช้มือเนี่ย ไป อ๋อเออน้องสองดาว นี่ลูกๆทีมงาน อืมผ่าน นะลูกๆครับหลังจากเมื่อคืน เตรียมตัวแล้วกำลังจะอาบน้ำ นะครับมาที่นี่นะครับลูกๆนะครับ ทั้งที่ นี่ครับเบิ่งเห็นกันด้วยสดครับชีวิตหมอลำเขา เบิ่งน้อง ยินกำลังเห็นอย่างน้องยิน เอาเอายังไงเนี่ยอำ
ไม่ทอดครับพ่อ
ยังทอดโอ
ครับ
้
ขึ้นนะเวลากินขึ้นขึ้นขายเวลากินครับ
นี่ครับ บางรายเก็บเอาแถวๆนี้ดิคือยังไง
โอ้บอครับแม่มาให้ครับ
พี่โอ
ครั้บ
นึกว่าเก็บแถวนี้พวกเขากินแล้ว
เป็นมาฝากครับผม โหลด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 ถอยโหลดถอย
รถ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 ถอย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 แล้ว เขาจะเป็นข้าวได้ลูก อ่า
คนไปเห็นเขาได้น่ะนะ
อ่า
ไปเลยครับพ่อไปเลยเร็วไปเลยดึงอีนี้
นี่เราจะอาบน้ำป่ะเนี่ย
อาบค่ะ
ฮะ อาบบ่
อาบค่ะรอคิวอาบน้ำอยู่
เตี้ยโอ้ แอะอาบไปหยัง
<laughs> บ่อาบไปได้ค่ะเกา
เอาไปอาบบ้านงานหน่วยเดียวเลย
บ่อาบนอนมาเลยค่ะท่าน
วันนี้ เมื่อยไหวล่ะ
แม่จะตา
เตี้ย อันนั่นเสือคนใหม่เตี้ยอยู่น่ะ
มาสมัครใหม่ค่ะ
ฮะ เอ๊ะเราคือผู้ให้ก็มูโตแต่ว่า
ฝากเนื้อฝากตัว ฝากเนื้อฝากตัวได้เด้อค่ะ
แล้วบ่หมอที่จะเป็นเลย อ่าพวก พวกนะ นะครับเบิ่งนี่ลูกๆผมครับ เพราะว่าบ่ต้องเอาไปสภาพนี้ก็ได้เพราะว่า เขาแต่งหน้าไปเลยเขาบ่ต้องไปเสียกันอีก เอา กลับบ้านแล้วครับพี่น้องมันกลับบ้านไปต่อนะครับไปงานต่อนะครับ เอามาเบิ่ง รุ่นที่สี่รุ่นที่ห้า น้องอัน อาบน้ำไป
ยังค่ะ
ยัง
อันนี้ก็ท่านได้อาบค่ะถ้าแปรงรันแล้ว
นั่นเห็นยังเนี่ยนั่นน่ะ ฮะ เตี้ย
เอาอาบน้ำทิพย์เนาะ
เออ ฮะ
อาบน้ำทิพย์เนาะเพิ่น
อาบน้ำทิพย์อ๋
เทพบุตรเนาะ
แค่ใจเราสะอาดเราก็สะอาดแล้ว
ออ่าอ่า มีโอกาสครับพี่น้องครับที่ ไลฟ์สดความเป็นไปเป็นมานะครับ ของ ลูกๆทีมงานว่าเป็นในลักษณะไหนแน่นะครับ พี่น้องแต่ว่าก็ต้องบอกว่า ถ้าใจบ่ฮักอีหลี เป็นหมอลำบ่ได้นะพี่น้อง ใจบ่ฮักอีหลีคือเป็นหมอลำบ่ได้นะครับ เป็นหมอลำนี่เทิงลำบากนะครับ เทิงเมื่อยแต่ว่าอยู่ได้ก็ย้อนคำว่า ใจฮักคำว่าหมอลำนะครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นำนะครับคำผุนร่วมมิตร Channel ครับพี่น้องครับบ่ทันได้อาบพอนามครับ แต่ว่ากะมาถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งเดี๋ยวพ้อกันใหม่ครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ